ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรี พาเพื่อนๆชม สวนเล็กๆของป้าตรีนะคะ ยามเช้า ชมสวน มีดอกไม้ เริ่มขึ้นแล้วค่ะ อากาศเย็นสบายเช้านี้ ดอกไม้สวย อันนี้คือต้นตะขบฝรั่งค่ะกำลังขึ้นแล้วป้าตรีให้ดู ต้นตะขบฝรั่ง ขึ้นแล้วเป็นพวง เดี๋ยวถ้าเขาถ้าเขาสุกมาเขาก็จะ เขาก็จะแดงเหมือนตะขบบ้านเรา แต่นี่เขาก็เพิ่งจะขึ้น เป็นพวงสวย เยอะมาก แต่รสชาติเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว ทำน้ำปลาหวาน อร่อยมาก ชมสวนเล็กๆของป้าตรีตอนนี้ดอกไม้ก็เริ่มขึ้นสวยงามมาก งามไหมคะเพื่อนๆ สีม่วงงามค่ะ อันนี้ก็ม่วง แต่ว่ามีสีขาว ซ้อนขึ้นมา สองสี อันนี้คือม่วงเลย แต่อันนี้คือ ม่วง ม่วงออกฟ้าๆหน่อยแล้วก็มี สีขาว อันนี้ก็คือสีชมพู สวยค่ะเพื่อนๆสวย อันนี้ก็ป้าตรีไม่รู้จักชื่อ คือดอกเขาสวยมาก สวย วันนี้อากาศดีค่ะ มีลม เย็น ลมอ่อนๆพัด ดอกไม้สวย เสียงนกจิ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 ก เป็นธรรมชาติธรรมชาติมากๆ เช้านี้ค่ะ เช้านี้ที่เยอรมัน ที่ป้าตรีอยู่คือ ไม่อยู่รอบนอกไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ ดอกไม้สวย ชมบรรยากาศ อากาศดีท้องฟ้าแจ่ม อากาศดีมาก ชมทุ่งนาของชาวนา หลังบ้านจะเป็นทุ่งนาของชาวนา ข้างบนเขานู่นก็ ก็จะเป็นเขาปลูก ชาวนาเขาปลูกอ่า ปลูกข้าว เห็นไหมเพื่อนแถวนู้น เสียงนกจิกจิกจิกยามเช้าอากาศดี ลม เย็นมาก อากาศสบายสบายค่ะวันนี้ แดดดี ป้าตรีจะออกมานั่ง ยามเช้า ดอกไม้งาม เสียงนกจิกจิกจิก ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าตรีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปป้าตรีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ